เกิด เกิดครับ เกิดครับ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พี่น้องปองปาย ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่บรรยากาศช่องโบแฟมิลี่นะคะมื้อนี้ มื้อนี้พามาเปิดราคานะคะ พามาอัปเดตมาเบิงน้อง วันเกิดเนาะค่ะ เจ้าวันเกิดควายโบแฟมิลี่นี่ล่ะค่ะ มื้อนี้ สิเปิดราคาเนาะค่ะให้พี่น้อง ไปเลี้ยงไปเบิ่งแยงนำกันค่ะ เจ้าวันเกิด จำเป็นล่ะค่ะมื้อนี้ <laughs> จำเป็นแล้วนะจำเป็นจะได้ ขายควายแล้วค่ะมื้อนี้ พี่น้องฝากพี่น้องปองปายนี่เด้อค่ะ ไปเบิ่งไปแยงนำให้แน่นะคะเห็นน้องให้แนวเนี่ย อนาคตพ่อพันธุ์ได้ค่ะเนี่ย รูปหล่อหลาย อนาคตพ่อพันธุ์ นะคะ ฮ้อนแดดบ่ล่ะ นะฮ้อนแดดเด้ว นะฮ้อนแดดเด้วเนาะ นะฮ้อนแดดแล้วค่ะ เบิ่งท่ายืนพี่น้องอัตลักษณ์ ตาแต้มแก้มจ้ำ ข้อสามอ่องผูกโบนะคะ ถุงเท้าขาวค่ะพี่น้อง ถุงเท้าขาวเด้อ ยืนนิ่งแห้ง <laughs> ใบหูฟอนล่ำนิดค่ะพี่น้อง สาย ข่ายอันคาดว่า คือ สายเพชรอุบลอยู่ค่ะ อันควายตัวนี้ซื้อมาจาก ตลาดนัดเด้อค่ะแต่ว่า ผู้เพิ่นมาขายเนี่ยเพิ่นอยู่อำเภอตะการค่ะ มาลูกมาย่างมาให้พี่น้องเขาเบิ่งในลูก ยัดยัด มึงก็ค้างส่วนท้ายค่ะ ก็ค้างส่วนท้าย นี่ค่ะ นี่ นี่ยัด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  <laughs> ข้อสามอ่องค่ะพี่น้อง ผูกโบนิดนิดค่ะ นี่ใส่คิกให้พร้อมเด้อค่ะ ใส่คิกให้พร้อมค่ะ รูปหล่อค่ะ เนาะ จนมาพ้อเจ้าคนไข้ เปิดราคาไว้ที่ ห้าหมื่นห้าเด้อค่ะราคา พี่น้อง สนใจติดต่อโบว์ แฟมิลี่ค่ะ เป็นควายไทยเต็มอัตลักษณ์มาเต็มค่ะ หางกกหางใหญ่รับประกันหางด่างดอกบ่มีค่ะ ถกถอนบ่มีค่ะขา ขาแข็งดีค่ะเล็บดี เล็บดี ฝากพี่น้องปองปายเด้อค่ะ เอิกบักเผาวใหญ่ค่ะ เจ้าวันเกิดไข่ลึงเสมอค่ะพี่น้อง ไข่ลึงเสมอ ขนาดอายุ ปีสองเดือนนี่ค่ะเนี่ย เป็นควายที่หนาลึกค่ะอ่างลึก กกหางกะยาวค่ะ กกหางใหญ่ ยาวเลยพุ่นละ จนสิหอดน่อง กินดูกิน นี่ค่ะ อ่องคอเพิ่นสามอ่องค่ะ หน้าตา ตาเอ้ยเงยหน้าให้เพิ่นเบิ่งในลูก วันเกิดเกิดครับ เกิดครับ ตาแต้มแก้มจ้ำครับ <laughs> ตาแต้มแก้มจ้ำค่ะ ขวัญนางจาเจรจาค้าขายคล่องนะคะ ใบหูฟอนลามนิด บ่เป็นสายเต็มบันไดนะลูกผสม แต่ว่าเป็นสายของ เพชรอุบลอยู่เนี่ยมึงค่ะพี่น้อง อันนี้ก็ เว้าตาม ความเป็นจริงเนาะ ตามที่ ตามที่เห็นมานี่แหละค่ะ อัตลักษณ์ควายไทย หนาลึกแบบนี้สิมีสายเพชรอุบลนะคะสายเพชรอุบลสายเพชรอุดร แต่ว่าตัวนี้สิมาเป็นสายเพชรอุบลแล้วค่ะเนี่ย ซื้อมาจากอำเภอตาการนะคะ แต่ว่าเป็นควายบ้านๆเด้อค่ะบ่แม่นควายงามค่ะราคาคันเป็นควายงามเพิ่นก็บ่ได้แล้วค่ะคันมีใบมีหลอดเนาะ ราคาก็สิอยู่หลักแสนพุ่นแหล้ว คันคันมีใบมีหลอด กินหญ้าเก่งพี่น้อง กินบ่เลือกเฟือง ต่อเฟืองต่อหยังกินเบิดบ่ให้เหลือ หัวอาหารก็กินเป็นแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ไปเลี้ยงแบบง่ายๆเลยหัวอาหารก็กินเป็นแล้ว เทให้กินนี่ สวบกับกาบโหลด บ่ได้ยากค่ะพี่น้อง คลิกนี่ของเสี้ยนนิ่งหน่อยนะคะเพิ่นไหมา ใส่แขนให้พี่น้องเบิ่งโซ่นะคะ คลิกดีสิบ่ได้ให้ไปดำเด้อค่ะ เพราะว่าเพิ่นไหมาหนูก็สิเก็บไว้เนาะค่ะ เพิ่นไหมา ที่ซ้ายอันที่ว่าเป็น สร้อยคอสีแดงนั่นกะพอ ท่องบางไหมาค่ะนิรันดร์ฟาร์ม แต่มันก็ใส่กับคลิกบ่ได้ก็ได้เอาออกค่ะ มาสิใส่มันก็ ใส่บ่ได้เนาะมันก็ได้ เอาเสือกห้อยเอาคลิก น่ะ เรื่องจ้อยนี่ให้ว่าบ่มีจ้อยแล้วล่ะค่ะพี่น้อง จ้อยยากค่ะควายสายนี่ ฝากพี่น้องไปเลี้ยงต่อเลยค่ะเลี้ยงง่ายๆค่ะ บ่ได้คุ้นได้เพี้ยนยากดอก ผูกกินหญ้ามื้อละลัก ผูกกินหญ้าค่ำมากอะ กิน หัวอาหารเล็กน้อยมื้อละถ้วยน้อยๆ บ่กินก็ได้นะคะ ค่ำมากก็กินเฟือง แต่ว่าอาบน้ำมื้อละสามเทื่อนะพี่น้อง <laughs> หนูเลี้ยงบ่ได้มีบ่ได้เอานอนน้ำนะคะบ่มีสาหน่อยบ่ได้มีสา สาอยู่นี่มันก็ใหญ่โพดค่ะ เพิ่นบ่กล้าลงเพิ่นบ่เคยลง หนูก็มีแต่อาบน้ำใส่ยางเอาค่ะ อาบน้ำใส่ยาง มื้อละสามเทื่อพุ่นเดียวเช้าเพลแลง นี่นะคะควายอาบน้ำใส่ยาง บ่ได้นอนเลย อันตม นอนแต่ยามดำนาเนี่ย มันมีน้ำคันยามแล้งนี่บ่ได้ถืกแล้วขี้ตม อาบแต่น้ำสายยาง เพิ่นขี้ฮ้อนค่ะ ใบหูฟ้อนรำนิดค่ะพี่น้อง เบิ่งเอาค่ะพี่น้องที่ฮู้จัก สายแต่ว่านี่เป็นควายบ้านๆแต่ว่าก็สิติดสายมาแหน่นะคะพี่น้อง แต่ว่าสิให้สูงคือควายพันธุ์เพิ่นก็สิบ่สูงปานใดล่ะค่ะก็สิธรรมดาน่ะ จ้ามใหญ่ก็สิบ่สูงบ่ร้อยห้าสิบสูงสุดเนาะ แต่ว่าบ่แน่เด้เพราะว่าควายบ่ทันได้ถึงสองปีเนาะค่ะ คันคันสองปีนี่เพิ่นสิซัดขึ้นไปอีกเลยบัดนี้ คันเข้าสองปีนี่ตอนนี้เพิ่นอายุได้ปีสองเดือนค่ะพี่น้อง ไข่ลึงเสมอเท่าเด้ล่ะ ควายน้อยเป็นหยังคือไข่ใหญ่แต่พุ่นล่ะ ไข่ลึงเสมอกระซับค่ะ สี สีเพิ่นก็เริ่มเปลี่ยนออกค่ำขึ้นแน่ละค่ะแดงๆค่ำๆนะคะดำขึ้นแน่ละ ขาวขาว ขาวขาวเหลืองๆส่วงคอเพิ่นก็สิเปลี่ยนเป็นสีค่ำเขาแน่ละค่ะสีดำแน่ละ ถุงเท้าขาวค่ะพี่น้อง หางยาวค่ะ หางยาวกกหางนี่ฝ่ามือหนึ่ง สวดทรงได้ค่ะ อัตลักษณ์ชัดเจน ถุงเท้าขาวมาดีค่ะควายตัวนี้ ไปเลี้ยงรับรองว่าบ่ผิดหวังค่ะ ได้กำไรแน่นอน ปีหน้าก็ได้กำไรเกือบครึ่ง เลี้ยงอีกปีหนึ่งได้กำไรเกือบครึ่งค่ะพี่น้อง มันท่าขึ้นสูงขึ้นเนาะ วับวับขึ้นเฮ็ดจั่งใดเนาะ คันได้สองปีกว่านี่ ตอนนี้ก็ยังเป็นเด็กน้อยอยู่ แต่ว่าตานี่แต้มวงใหญ่ขาวชัดเจนค่ะพี่น้อง ตาแต้มแก้มจ้ำ หูใบตองชาติ ปลายเขาแก้ว ขาวขาว <laughs> เฮ้ หนูก็บอกไปเสร็จแล้วพี่น้องตามดี ก็เรียนรู้ไปนำ ยูทูบแน่ล่ะค่ะพี่น้องเอ้ย ก็บ่ฮู้ปานใดกันผิดพลาดประการใดเนาะบ่ค่อย เว้าไปผิดพลาดก็ขออภัยพี่น้องเนาะ ที่เพิ่น มีความรู้หลายกว่าเนาะค่ะขออภัยหลายๆเด้อนะคะ ตาแต้มแก้มจ้ำนะคะเจ้าวันเกิดสูงร้อยยี่สิบสาม ต่ำไว้นะคะเบาต่ำไว้ ร้อยยี่สิบสามบวกบวกบวกค่ะ ขวัญหาเงินมี ขวัญนางจาเจรจาค่ะขายของแล้วก็ขวัญทัดดอกไม้นะคะ ข้างกกหูข้างซ้ายค่ะ ข้อสามอ่องผูกโบ เอิกบักพร้าวใหญ่ค่ะ เอิกบักพร้าวใหญ่ขาว ถุงเท้าขาวพี่น้อง ขาจิตจัดดี อ่างลึก ไข่ลึงเสมอค่ะ ถ่ายมะนาวตัด ถ่ายใหญ่ค่ะ ถ่ายมุ่น ช่วงนี้เพิ่นบ่ค่อยได้กินหญ้าหวานค่ะ หนูก็ปล่อยมีแต่ผูกมือละลัก ค่ะเพิ่นได้กินหญ้าหวานเกี่ยวให้เพิ่นประจำทุกมื้อสำหรับผู้มีหญ้าปลูกไว้นี่ เพิ่นก็สิใหญ่สิงามกว่านี้ค่ะ ย้อนแสงค่ะพี่น้อง นี่ค่ะให้พี่น้องเบิ่ง ช่วงท้ายเพิ่นค่ะ กกหางช่วงท้าย กกหางใหญ่ยาวท้ายมะนาวตัดค่ะ ฝากไปนำเด้อค่ะ อยู่พิกัดบ้านโนนข่าเด้อค่ะ ตำบลโพธิ์ศรี อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ เบอร์ติดต่อโบว์ แฟมิลี่นะคะ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เก้า เจ็ด ห้า เก้า แปด ค่ะ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม เก้า เจ็ด ห้า เก้า แปด เด้อค่ะ สำหรับมื้อนี้คือสิลาพี่น้องไปก็เพียงแค่นี้นะคะ ฮักแพงแบ่งปันนะคะฝากโทรมาเด้อค่ะ โทรด่วนเลยนะคะ ราคา หาหมื่นหาต่อรองได้ค่ะ สำหรับมื้อนี้ บ๊ายบาย สบายดี สวัสดีค่ะ